เราเห็นพี่หนุ่มทำงานเยอะมากทำงานแบบ
ครับ
7 วันละคร 3 เรื่อง เป็นนู่นเป็นนี่ ดูแลวีจิต่างๆ
ครับ
เพราะเห็นเขาพูดว่าพี่หนุ่มเนี่ยตั้งใจไว้ว่าอายุ 55 จะลาวงการ อันนี้จริงหรือเปล่าคะ
คือต้องเรียนแบบนี้ครับต้องขออนุญาตเรียนนี่คือว่า ผมเนี่ยไม่ได้ปลูกฝังลูกให้เขาคิดอะไรเกินตัว ผมให้เขาอยู่อย่างที่พ่อเขามีปัญญาจะเลี้ยงใช้คำนี้นะ คือพ่อมีปัญญาเลี้ยงเขาแค่ไหนพ่อเขาจะเลี้ยงหนูแค่นั้น แต่ดีที่สุดเท่าที่ชีวิตของพ่อจะมีให้ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกก็คือว่าถ้าวีจิ15ผม60แล้วผมยังต้องทำงานแบบหนักหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ค่อยอยากทำงานหนักถึงอายุ60ถูกไหมครับ ประกันชีวิตของผมที่ผมทำเอาไว้สะสมเอาไว้ หรือว่าเงินฝากบางส่วนที่เก็บเอาไว้ มันก็เป็นของวีจิในอนาคต ทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างที่ผม เก็บเอาไว้ ผมก็ ทำเป็นชื่อวีจิ
คือวางแผนไว้ทุกอย่างตั้งแต่ตอนนี้แล้ว
ครับ ใช่ครับแล้วก็เมื่อตอนเกิดเรื่องด้วย
ซึ่งก็วางแผนเอาไว้อย่างที่ว่าเป็นขั้นเป็นตอนจริงๆ
ครับ วันนั้นผมไปอัดรายการของธัญญาแล้วได้รางวัลมา ก็เป็นประกันภัยอีกฉบับหนึ่ง ล้านหนึ่ง
อืม
ผมก็ลงว่าให้วีจิ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็คงอาจจะไม่ได้ถึงขั้นลาวงการถูกไหมคะที่วางไว้
ก็อาจจะแบบไปแต่แบบว่าไม่ให้เฉา
คำตอบ
<laughs>
ทำแบบคุณอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอาทิตย์ละวันหนึ่ง
เออเออ
แต่แบบว่าไม่ใช่แบบตื่นตีห้าไปแบบ
ไม่ใช่ 7 วันเหมือนทุกวันนี้ <laughs>
ไม่เหมือนที่พวกเรากำลังเป็นอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมดาวถ่ายไปออกไปอะคุณอา
ค่ะ
ตอนนี้ผมต้องกลับไปสู่วงจรเก่า
เหรอกี่เรื่องแล้วตอนเนี้ยที่
ครับ ตอนนี้มีค้างอยู่หนึ่งเรื่องคือบังเกิดเกล้าครับ
อืม
อีกหนึ่งอย่างอันนี้คือเราพูดด้วยความรู้สึกส่วนตัวเลยนะคะ
ครับ ว่า
เราเห็นพี่หนุ่มมาตั้งแต่เหินฟ้า
เป็นเด็ก
หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วพี่หนุ่มก็คือหล่อมากโทษนะคะพี่ไปฉีดหน้าบ้างไหมคะ
ครับ ฉีดหน้าครับ
ทำไมพี่ยังเหมือนเดิม
เรื่องศัลยกรรมกับผมนี่ไม่เคยยุ่งเกี่ยว
แล้วทำไมพี่ไม่มีรอยอะไรเลยคะคือการเวลาทำอะไรพี่ไม่ได้เลยมีเคล็ดลับอะไรบ้างไหม
คือผมก็บอกว่าผมต้องเรียนตามตรงแบบนี้ครับก็คือว่าผมปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติตามเวลาพลังงานภายในเราควรจะเป็นพลังงานที่ดีเราไม่ควรจะคิดอะไรที่มันเป็นเรื่องแย่ๆหรือส่งให้เห็นความสดชื่นมันออกมาไม่ได้ภายนอก